ผลงานมือนี่ได้นี่ รวม6 โล
6 โล สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
ดอกแรกแหกหมานสะก่อน
พาพี่น้องเขาป่าเก็บเห็ดอีกแล้ว อย่าเฝ้าเบื่อเด้อช่วงนี้เห็ดรัวๆเลยเห็ดออกเนาะ
ครับ
YouTube คู่มือนี่มีแต่เห็ดพี่น้อง
มีแต่เฮ็ดแต่เฮ็ด
จักช่องใดต่อช่องใด
เฮ็ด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 
น้องอิวเฮ็ดติ๊กเห็ดละโงก
อันซ่อนเนาะ เฮ้ยบ่าวเคนอยู่เด้
อีหยังบ่เคนเห็นหยัง
สิฟ้อนให้เบิ่ง
เอ้ยแม่นบ่แม่นบ่
นั่นไง
เห็นหัวเป็นแรดแล้วฮะ
ใช่ไหม
แม่น
นี่แหละบ่าวเคนเห็นแวบๆบ่าวเคน
มันออก
ถอยหลังถอยหลังมาว่าจะมาบ่ง คัก
นี่ดิ
นี่
ก็น่ะ อุ้ย ดอกขาอ้วนๆใหญ่ๆ มันออกเป็นหมู่ได้นี่ แต่เห็ดมันเพิ่งออกอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวบอกเห็ด
นะ
นี่
เห็นไหม
พอเพิ่นเป็นเขี่ยกันเนาะ
เห็นนะ
เวลาเพิ่นเจอหัวคนเฮาเลยบ่อยากเขี่ยแม่นเห็ดมันยังน้อย
ใช่ใช
คน่ขึ้นมาเห็นเขาต้องเก็บ
ส่งเก็บมือใหม่ที่เข้ามาเก็บแบบนี้
นี่ดิ เดี๋ยวมันมีดอกน้อยนำ เป็นไว้
ไป หาเจ้าที่ ใหญ่ๆพอดีสวย ดีกินคืออยู่ โอ้ยแหกหมานซะก่อนแหกหมานซะก่อน เดินเข้ามาเมื่อกี้ก็ได้เห็ด ผึ้งขม3 ดอก
เฮ็ดอย่างก็เก็บไว้แต่เป็นเห็ด
ไปลุยลุย
เจออีกแล้วจ้าเห็ดผึ้งหวาน ผึ้งเข่า บ่เป็นหมู่เป็นมือดอกเห็ดผึ้งเข่านี่เจอทั่วละดอก
<laughs>
ดอกตะมุตะมิมันยังน้อยอยู่นี่จ้ะ
มันหาเขาต้องเจอแหละ เฮ้ยเจอของดี
น้องจ๋า
พร้อมสายฝนเลยแท้
มันหลอยปาด เป็นละโงก
มันใหญ่แท้
ไข่เดียวนี่แหละ
มันได้ใหญ่บ่
มันมีหมูญาติอาหาร นี่จ้า
<laughs>
แต่ว่าเพื่อความชัวร์ตอนโอ้ยนี่มีแมงกินเห็ดละโงกละโงกขาว
ละโงกละโงกขาว
โมเมนต์ละงากละงากมันจะเป็นปุ่มปุ่มตะปุ่มตะป่ำ
หัวแตกๆ
แม่นแล้วก็บ่มีอย่างกินนี่จ้ะร่องรอยการ
หน่วยกระซี สะอาด
มันดอกเดียวนี่จีบอกเคนมันเป็นไปไม่ได้มันต้องออกเป็นหมู่อ๋อดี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 
เด
บอกเคน้ นี่ อุ้ยมันยังน้อยเดี๋ยว นี่ไข่นี้ได้อยู่
ใครนี่ได้อยู่
แต่ว่าที่เหลือเขาไว้ก่อนนี่เด้
โอ้ยมืออื่นใหญ่ได้นี่
คุณนะคุณนะ แม่น โอ้ฝนก็มาพอฝน
มาพร้อมสายฝนเคียนบอกแล้ว
นี่ดิ อ่ะปิดไว้ก่อนเด้อ
อ๋อหายก็มา
จำได้บ่ล่ะบัดนี้ ตรงนี้น่ะมันยังน้อยอยู่
มาได้ จำมา มาทางไหน
<laughs> อะจำบ่ได้ก็ให้ผู้อื่นไปเก็บเนาะ
เจอกับพนันหมานไปหากันต่อครับ
น้องจ๋าเจอเห็ดผึ้งขาลายแล้ว เดี๋ยวมันมีดอกน้อยเด้อ สติ๊กขออนุญาตตัดเอาเลยนี่ นี่มันจะมีดอกน้อยๆ สองดอกช้ำ สอง อุ้ยนี่ไง โอเค มันออกเป็นทางแล้วพี่ สติ๊กว่ามีแค่สองดอกสองดอก เด้
ขาลายดี
ผึ้งขาลายมันจะออกรสชาติขม บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งหวาย
ผึ้งหวาย
ได้ความรู้มาจากพี่น้องนี่แหละ
เนี่ยพี่น้องเคยแนะนำจำได้
โอเค โอเค สาวติ๊กหันเรื่องเห็ดนี่ค่ะ มาขอความรู้จากพี่น้องล้วนๆเลย
นี่ดิ
นี่
ขาลายเหมือนหวาย
สวยมาก นี่แค่สามดอกนี่บอก
เริ่มออกสติ๊กบอกเห็นว่านะเพราะว่าดอกยังน้อยนี่ที่เราเห็นนี่
เนาะ
นี่ดิเหม็นพี่น้อง ยังน้อย
นี่นี่นี่บอกแค่
อันนี้ โอ้ได้เวลา หมุนอีกแล้วตัวนี่
หมุนหมุนหมุน
หมุน
เนาะ
เบิ่งเด้อ
เจอเต็นคือ
เต้นหนุ่มขุมตาเด้อ
เสร็จแล้ว โอ้ยนี่เด้นี่เด้
ดี
สี่ดอกหมูนี่ รักเด้อข้างในอีก
เนาะ
ต้องหมุนซะก่อน
หมุนหมุนหมุนหาก็ เจอถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ
เจอเห็ดละงูอีกแล้วจ้า กำลังเป็นไข่ พอเห็ดเพิ่งออกเนาะ
มืออื่นกันละ
อันนี้เงยๆแม่นบ่นี่
โอ้มีแต่เชื่อแบบขาว
เอาบ่แม่น ไข่เดียวอีดี
เดียว ยังบ่เจอหมู่เพื่อน อีกวันสองวันเพื่อนจะเริ่มเห็นมีตัวแบบ ตูมๆเนาะมื้ออื่น
เริ่มเป็นดอก
มันเป็นดอก เจออีกแล้ว
ออกเทื่อละไข่
สะสมเอา
<laughs>
<laughs>
เจอเทื่อละไข่ก็เจอเรื่อยๆก็พอเจออยู่นะเนาะ
แม่นจ้ะ
เท่าที่สังเกตละโงกบ้านสติ๊กบ่ค่อยเป็นหมู่ใหญ่เนาะ
นี่
บ่คือภาคใต้จ้ะออกทีเต็มที่บ่เกิน
ไข่สองไข่ห้าดอก
5 ดอก แต่เขาเจอเทื่อละ2 3หรือ1โอเคเห็ดผึ่งขม เจอเห็ดผึ่งขมเลยแน่มาเห็นเห็ดละโงก
เป็นหมู่อยู่ใช่ไหม
เห็ดละโงก นี่ไหม เห็ดผึ้งขม เห็ดลิ้นม้าบ้านสติ๊กเอิญ
เสียงอะไร
ฝน มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วรอบสอง
เจ็ดไปเจ็ดมาอยู่นี่แหละ บ้านสติ๊กบางคนเพิ่นบ่เก็บเลยได้นี่เนาะพี่เนาะ
<laughs>
เพิ่นบ่เอาเลยเพิ่นเอาแต่เห็ดผึ้งหวานเพิ่นบ่มักขมอะนะ
คือว่ามักผม
เข้าใจเพิ่นอยู่ดอกว่า ผู้บ่มักก็บ่มักอีหลีได้พี่น้องขมนี่ คือดอกนี้ เอาเห็ดผึ้งขมนี่ค่ะ แนมเห็นก็เอา แนมบ่เห็นก็ไว้ให้มันใหญ่โอ้ยบ่เคน
หาไปเรื่อยๆเอ้า
ผึ้งข้าว
อยู่ใกล้ๆเลยแท้
ตัวอะไรมากัดขาแล้วแต่ว่า
สองดอกบ่
อุ้ยสองดอก
สองดอกสติ๊กสองดอกโอ้ย
สามดอก เป็นหมู่เลยบ่
เป็นหมูได้บ่
นี่ดิ เดี๋ยว
โอ้ยังน้อยเป็นหมูฮะแหละ
นี่ไหม เด้โอ้ย
นี่
จริงๆมีอีกดอกนึงค่ะจักตัวอย่างกัดขาไปแล้ว
นะ
เดี๋ยวเขาเขี่ยหาหมู่เพิ่นเนาะ
จ้ะ ดอกน้อยได้นี่ เห็นไหมชิด รอบๆ
เนาะดอกน้อยๆอยู่เนาะ
อยู่อ้อมกันอยู่เนาะ
เขี่ยก็บอกเคนเผื่อเจอหมู่เพิ่นแบบนี้
จ้า
เห็ดผึ้งข้าว
ดอกใหญ่ๆ
อันเดียวกันอยู่บ่บอกเคน มันคือต่างกันกับที่เราเก็บเมื่อกี้นี่ พี่สองดอก มันดอกมุกกับดอกบัวมุกบ่ นี่
เป็นดอกยาวๆเนาะ
แม่นมาดิเอามาเบิ่งดู นี่จากเขาเก็บล่าสุดเมื่อกี้นี่เนาะ ดอกแบบนี้
ก็เหมือนกันหมดทุกอย่างนะ
โอ้ยพี่แต่ว่ามัน
อ้วนกระจ่อย
อ้วนหรือจ่อย สองดอก
สองดอก
เจอเห็ดผึ้งข้าวอีกแล้ว
จ่อยแบบนี้ เมื่อกี้ยังอ้วนอยู่เลย
<laughs> อยู่คนเดียวคือจ่อยเหรอคะญาติกินอาหาร ขาลายพี่น้องออกดอกเดียว
ลายท่านค่าย
ดีออกคนเดียว
ผึ้งขาลาย
เกือบบานวะล่ะ พี่น้องจ๋า
เจอหมูนี่ โอ้ยดอกใหญ่ๆนะ
ดอกใหญ่อีหลีแต่ติ๊กขออนุญาตปาดเอาไว้นี่เลยเด้อเพราะมันมีดอกน้อยๆยังไล่แบบนี้เลย
จะได้ขึ้นเนาะ
เสียดาย มันมีดอกน้อยอยู่ก็
ดอกอ้วนปุ๊บอยู่
เห็นไหม ขาไหม ผมขึ้นตาเลยดอกนี้
มาเลย
โอ้ยมึงจุ่มอยู่ไหม นั่งดอกน้อยๆอยู่เห็นบ่
เต็มเลย
แต่ติ๊กปาดเอาเลยเด้อ
ปาดเอาเลย
บ่ถอนเด้อนี่มันมีดอกน้อย
ป๊อด ปุ๊ ปุ๊อยู่
ตัวเดี๋ยวบ่มีดอกน้อยก็ปาดกระโถน
ชื่อได้ค่อยมาอีก แต่เป็นใหญ่นี่คือจะเป็นช่อเต็มอยู่นี่เนาะเนาะ
ขาอ้วนๆเต็มเลย
ขาวอ้วนๆเต็มเลยแสดงว่าดอกเพิ่นต้องอ้วนต้องมุกแน่เลย
โอ้บอกเคนดอกนึง นึกว่าสิเจอแต่เห็ดผึ้งขม เจอเห็ดผึ้งเข้าอยู่เนาะ
<laughs> เจ็บตัวแซบอยู่ สลับกันไป 3ดอก พากันออกมาจากป่าแล้วนี่ครับเห็ดที่เราได้วันนี้
สติ๊กจะเลือกเอาเห็ด หวานหวานเห็ดละโงกเมื่อแกงจะบัดนี้
เพราะว่า
รวมของจากคลิปที่แล้วที่ผ่านมาเนาะบอกเคนเนาะ
ครับผมเพราะว่าเราได้หลายอยู่ได้เห็ด
แม่
ผึ้งแซ่บๆฮะเห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งข้าวแบบนี้แต่รอบนี้ฮะเห็ดผึ้งขมมีดอกงามงามเนาะ
งามอีหลีจ้ะ
งามนี่ดี
มุกใหญ่ๆปุ๊
โอ้ยแต่ละดอกขมขึ้นตาเลย
<laughs> ไปกลับไปทำเมนูกันจ้า พี่น้องจ้าผลงานของมือนี้พุ่นนะ ป๊าดบักหลายนึงปลาเขาอันบักใหญ่เด้อจ้ะนี่ เม่นจักโลบ่นี่เดี๋ยวหาบอกเคนช่างให้เบิ่ง นี่อันนี้ เห็ดหวานเห็ดละโงกเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนกยูงเห็ดผึ้งข้าวจ้ะพอได้แกงอยู่ นี่ พวกนี้นะ มันโซนผู้ มันจะเริ่มมืดเลยเด้อจากเผื่อสติ๊กตัดคงตัดขาเร็วผู้ เบิ่งในกล้องสีมันจากซีดๆเนาะแต่พี่น้องว่าเห็ดดอกสีซีดๆนี่มันสิบ่ขมแฮงไอ้ที่มุกแป๊ดๆเนี่ยมันขมแฮงหั่นนะ แล้วเดี๋ยวมาต้มใส่มะแข้งหรือมะเขือพวงจ้ะ ลงหลายๆสูตรเนาะ6 โล
6 โล
หักไอ้น้ำหนักถาดออกก็ประมาณน่าจะโลนึง ประมาณ5 โลจะเฮ็ดพุ่นนะพี่น้องจ้ะมันเยอะมากนี่ถาดบักใหญ่บักเคนถือพี่น้องเบิ่งด้วยนี่
5 โลบักหลายนึง
โอ้โห เอาไว้ถาดนี้น้อยเลยจ้ะ
ดิ
โอ้โห
อ๋อทุกหาที่บรรลุปะ คุณนะ
มึงถาดนี่
นี่
โอ้ป๊าด
หลายครับ
ถาดบักใหญ่เด้อจ้ะบ่แม่นถาดน้อยๆ
<laughs> พอกิโลที่ตาย มันที่เสีย
บ่เสียดอกกิโลเฮาตั้ง15 โล นี่จ้ะ คำมือตื่นตาเดี๋ยวสติ๊กก็สิไปล้างเฮ็ดแกงจ้ะบัดนี้ เอ๊ะหยังคะ
ต้มข้าว ให้เด็กๆ
ต้มข้าวให้หมาพี่น้อง มาเบิ่งเฮ็ดสติ๊กล้างเลยถ่ายพี่น้องเบิ่งก็ยันพี่น้องหลายคนห่วงเรื่องเห็ดละโงกละงาก เรามาดูกันนี่เห็ดละโงกขาวข้างในมันจะมีดอกแบบนี้คือเห็ดละโงกเด้อจ้ะเห็ด ขาวๆบอกเห็ดดอกมันบอกนี่ แต่ถ้าผ่าข้างในแล้วมันตันนั่นหมายความว่าเห็ดละงากหรือเห็ดมีพิษเด้อจ้ะ นี่มันมีดอกอยู่นี่เด้ ดอกใหญ่ๆที่เราได้ไงเด็ก อันนี้มัน
ให้เป็นความรู้ให้พี่น้องนำแหละ
แม่นจ้ะ
ผ่าเบิ่งแล้ว
ถ้า เราผ่าถ้ามันเป็นไข่มันยังบ่ออกดอกเนาะนี่เอาเบิ่งแบบนี้เลยนี่
ต้องผ่าเบิ่ง
ผ่าเบิ่งมันบ่ตันจ้ะมันมีดอกนี่คือเห็ดละโงกแต่ถ้าเป็นเห็ดมีพิษค่ะมันสิตันมันสิบ่มีดอกนี่จ้ะทุกอันมีดอกนี่ เป็นความรู้เด้อจ้ะ สำหรับผู้ที่รู้แล้ว จ้ะ อย่าเป็นห่วงสติ๊กหนะนี่ อันนี้เห็ดผึ้งต่างๆสติ๊กหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเลย พร้อมแกงจ้าเผื่อได้แกงกับมืดพี่น้องจ้า น่าเห็ดเนาะ3คลิปรัวๆมือนี่ จบด้วยพามาแกงจากคลิปที่3อ่ะเดี๋ยวสติ๊กแกงก่อนเด้อจ้า ต้ม ข้าวให้มาแล้วต้มเห็ดต่อจะแบบนี้ นะเห็ด ผลงานมือนี่ได้นี่ รวมๆแล้วก็ ส่งตะกร้ากว่า
แต่เห็ดนี่ ดอกเรื่อยๆอยู่ ดอกน้อยๆเต็มป่านึง
เห็ดผึ่งลิ้นหมานี่เนาะเห็ดผึ่งขมนี่
ใช่
นี่จ้ะ เมื่อเช้าคลิปแรกฮะเด้โกดภู คลิปโซก็ยังถือว่าได้หลายอยู่คลิปสามยามแรกนี่ ฝนตกหำมาซะก่อน
นี่กับเพื่อนเอาเพื่อนทยอยเอามาผู้ละ2 กระโมง3 กระโมง
เอาคู่คนเนาะ
ได้ทุกคนแต่ถ้าว่าจากนี้ไปอีกจักวัน2 วันนี่เพื่อนบอกเอาแหละ
มันสิเริ่มบานเลย
เพราะว่าเห็ดผึ้งอย่างอื่นสิออก
เห็ดละโงกเห็ดผึ้งนกยุงเห็ดผึ้งขาลาย
เห็ดละโงก เห็ ดผึ้งหวานเอาง่ายๆเนาะเห็ดผึ้งหวานสิออก
เห็ดผึ้งข้าว คือเห็ดผึ้งขมคนสิเมินแต่สาวติ๊กสิเก็บมาคือเก่า
ใช่ เก็บมานี่แหละ
มาต้มไว้
ต้มไว้ ต้มไว้
ต้มไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อย
ในตู้เย็น
เดี๋ยวค่อยล้างจ้ะก่อนหน้าสาวติ๊กใส่มะเขือพวงลงไปมื้อนี้ต้มใส่
ใส่มดเลยไหมหมักสติ๊ก
หมดเลยหม้อเดียวเลยสาวติ๊กต้มสองน้ำมันยุบโอเคมาแล้วมันก็ยุบลง
ปัดเถอะ
มันยุบมาก
เยอะ เยอะ4-5 โลแหละ
นั่นแหละ แต่นั่นแหละคือสาวติ๊กกะ บ่มีผู้ช่วยเนาะกะเอามาตุนไว้ค่ำมาค่อยมาเอ็ดกันแบบนี้เลยเนาะ ค่อยมาตัดคงตัดขากะสิค่ำมืดแน่
ค่อยๆทำ ค่อยๆทำไป
แต่บ้านเฮามืดไวเด้อ
มืดไวแจ้งไว ตี 4 ตี 5นี่เห็นแสงแล้ว
6 โมงทุ่มหนึ่งมืดตื้อๆ5 โมงก็มืดเลยเนาะ นี่จ้ะ
อยู่ใต้เฮา6:30
ยังแจ้งอยู่เด้อ
ยังแจ้ง อันนี้แต่ตี 5แจ้งแล้วเด้อ
นั่นๆๆเบิ่งดอกนั่นนะโอเคขาวอ้วนๆนั่นนะ โอ้โห อันนี้อยู่คลิปที่2ของมื้อนี้ได้เนาะ
อ้วนดีเอาซ่อน ตุ๊ปุ๊เลย
พี่น้องซึ่งสาวติ๊กนี่คือเป็นซึ่งใหญ่เด้อ
ซึ่งใหญ่
มึงถาดด้วยโอเค
ซึ่งนึ่งหน่อไม้อะ
โอ้ มันเป็นถาดใหญ่ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆสาวติ๊กจะต้มสองน้ำจ้ะ นี่แหละเดี๋ยวมันก็ ยุบลงไป มึงรู้นี่ซึ่งนี่
ต้ม
ซึ่งหน่อไม้คือซึ่งใหญ่เด้อนี่เด้อ
เอามือละซึ่งพอ
ไม่ละซึ่งพอนะ เอ้ยพี่น้อง นี่แหละหมานหาอยู่หากินในแต่ละมื้อตอนนี้สติ๊กแกงเฮ็ดอยู่เด้อจ้ะสุบได้กินอ้างพี่น้องเนาะ
ครับผม ครับ
อ่ะลาพี่น้องเลยนะบอกเคนเนาะ
ครับผมเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบอกเคนจะออกไปนอนนาเอาเข่าไปให้
เล็ก
เด็กๆ